ถ้าเป็นฝั่งนี้นะครับขออภัยนะครับถ้าเสียงลมแรงไปนิดหนึ่งนะครับเป็น ลำโพงบลูทูธนะครับอันนี้ฝั่งนี้หลักร้อยนะครับหลักร้อยต้องบอกว่าหลักร้อยนะครับ เอ่อสองร้อย สองร้อยกว่าบาทนะครับเป็นลำโพงบลูทูธนะครับ อันนี้ก็ ร้อยเอ่อ จากพันกว่าบาทเหลือสามร้อยก็มีนะครับ สามร้อยกว่าบาทนะครับผม นะครับหลักร้อยเท่านั้นเลยครับสามร้อย ร้อยเก้าเก้านะครับ นี่นะครับ เป็นลำโพงตัวเล็กตัวน้อยนะครับเป็นของ skg นะครับเอ่อจากตัวนี้ก็ประมาณ อ่าพันกว่าบาทเหลือสามร้อยหกสิบเก้านะครับ เนี่ยครับ สามร้อยสามร้อยกว่าบาทนะครับลดจากหนึ่งพันนะ จากพันกว่าบาทนะครับเนี่ย โอ้ลมแรงนะครับวันนี้ต้องขออภัยนะครับถ้าเสียงลมผมเข้าอ่าลำโพงเชื่อมต่อบลูทูธนะครับฝั่งนี้ต้องขออภัยนะครับถ้าลมแรงนะครับ เอ่อหลักร้อยนะครับหลักร้อยจากประมาณเกือบสองพันนะครับตัวนี้ เนี่ยครับดูขนาดนิดนึงนะครับเนี่ย เอ่อ เหลือ สามร้อยเก้า เอ่อสามร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับจากพันเก้าร้อยเก้าสิบนะครับตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็จากประมาณพัน พันสองนะครับเหลือหกร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ ก็ราคาก็ลดหลั่นลงมานิดนึงนะครับจากหกร้อยก็เหลือร้อยเก้าเก้านะครับตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่นะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลำโพงบลูทูธหลักร้อยนะครับหลักร้อยจากพันกว่าบาทก็เหลือ ห้าหกร้อยก็มีนะ เนี่ยครับด้านในเดี๋ยวผมไปดูด้านในนิดนึงนะครับ ดูด้านในนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อันนี้เป็นบลูทูธ เป็นลำโพงนะครับผมนึกว่าเป็นพัดลม มันเป็นพัดลมได้ด้วยเหรอ เป็นพัดลมได้ด้วยเหรอครับ พัดลมด้วยเอ่อเป็นบลูทูธได้ด้วย อ้าวเหรออ๋อเป็นพัดลมแต่เราก็นึกว่าเป็นลำโพงบลูทูธ อ๋อตัวนี้เป็นพัดลมเนาะ โอ้ ฟังครับอันนี้นะครับหลักร้อยนะครับ โอ้อันนี้ก็แพงขึ้นมานิดนึงนะครับพันกว่าบาทนะ ก็มีให้เลือกมากมายหลายราคานะครับส่วนมากก็จะเป็นหลักร้อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงอันนี้นะครับ
ก็ยังใช้ได้อยู่
เนี่ยนะครับก็จะเป็นลำโพงบลูทูธตัวเล็กนะครับหลักร้อยนะครับผมฝั่งนี้นะครับ อ่าแล้วถ้าถ้าจะมาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น เอ่อลำโพง เอ่อภายในบ้านนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับเป็นชุด อันนี้นะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเองนะ อันนี้ก็แปดร้อยนะครับ จากพันกว่านะครับ สวยนะครับตัวนี้ อ่าเป็นมินิในบ้านนะครับผม แปดร้อยเก้าสิบนะครับ สินค้าของ เอส เค จี ก็มีทุกรายการนะครับผมแต่ว่าผมจะเน้นถ่ายเฉพาะเอ่อเครื่องเสียงนะครับ เพื่อนๆก็ หากท่านใดสนใจนะครับ สินค้าของ เอส เค จี ก็จะมีนะครับ เดี๋ยวก็ จักรยานไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวจักรยานไฟฟ้าต่อนะครับ วันนี้ไล่ให้ดูให้ครบก่อนนะครับผม นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับผม นะครับ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เก้าร้อยเก้าสิบนะครับ ดี วี ดี อ่ะ รุ่น ดี วี ดี อ่ะ เขียนว่ารุ่น ดี วี ดี นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า อ๋อ เป็นเครื่องเล่น น่าจะเป็นเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับผมเนี่ย ชุด ชุดเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ หลักร้อยเหมือนกันนะครับผม เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักพันนะครับ ผมก็ประมาณจาก สองพัน กว่านะครับ ชุด mini combo นะครับ สวยมากนะ จาก สองพันเก้าร้อย นะครับ เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็มีอุปกรณ์ให้ทุกอย่างนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อของ เอส เค จี นะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ จาก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ <coughs> ผมไล่ไวๆนิดนึงนะครับ ต้องขออภัย